สวัสดีค่ะพบกับบาวนี่เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะบาวนี่ก็จะมาแกะพัสดุจากร้านแยมโลค่ะ เป็นร้านแยมโล ช๊อปนะคะ โอเคมาดูกันเลยค่ะว่าบาวนี่สั่งอะไรมาค่ะ แกะเชือกเลย อ่ะ ตรงนี้แล้วกัน พี่เขาห่อแพ็คมาให้ดีมาก จะเก็บไว้ทุกชิ้นทุกอันเลยนะคะที่เขาห่อแพ็คให้มา แม้แต่สกอตเทปนะคะ <laughs> คือบ้าพี่แยมมากอะ นะ มันเป็นพวงอย่างนี้นะ ไปทำการแกะกันค่ะ ข้างนี้โอเค ค่อยๆแกะตรงนี้ก่อนนะ อันนี้เราไม่รู้เหมือนกันนะว่าเราสั่งอะไรมาบ้าง คือพ่อเราสั่งให้อ่ะค่ะ พ่อเราซื้อให้เป็นของขวัญนะ ไม่ใช่ของขวัญวันเกิดของขวัญวันปีใหม่อะไรนะคะ คืออยู่ๆพ่อแล้วก็ให้ของขวัญประจำทุกเดือนอยู่แล้วอย่างเช่นไปกินหนังอะไรไปกินหนังขอให้ค่ะไปพาไปกินข้าวไปดูหนังนะคะ แต่เดือนนี้มาแปลกนะคะ สั่งปังยาว โลมากอะ ยาวจริงๆนะ ดูเท่าศอกเลย นะคะ ต่อไปก็จะเป็นปังหนอนนั่นเอง ปังหนอนก็สโลว์ พ่อใจดีมากอะปังหนอนก็สโลว์เหมือนกันนะคะ ต่อมาก็จะเป็น เค้กคิตตี้ใหญ่กว่าที่คิดนะเนี่ยคุณพ่อบอกแค่ว่าสั่งคิตตี้มาอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือมันใหญ่กว่าที่คิดอะ เฮ้ยสวยจัง ต่อมาก็จะเป็นอะไรอะ ขนมเค้กขนมชั้นนั่นเองค่ะ นี่ก็ไม่ค่อยสโลนะเขาแถมน่าจะแถมให้นะคะเพราะเราไม่ได้สั่งเนาะ ต่อไปก็จะเป็น มินิรอยัลซอฟค่ะ สโลนะ ก็สโลอยู่นะคะ ชอบมากเลยอะนี่นะคะของที่เราสั่งมาทั้งหมดนี่ ไม่มีใน squishy collection อันนี้ก็สั่งของร้านพี่เขานะคะ160 บาทของแท้มีแพ็กเกจด้วยแพ็กเกจเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่สั่งมาก็จะเป็นนี่เลย ปังงาค่ะ ตัวนี้ชอบมากๆเลยอ่ะ คือ อ่ะปังงาค่ะ เราจะมาจับเนื้อกันค่ะเริ่มที่เค้กคิตตี้เลย เฮ้ยเนื้อมันแบบว่า มีแท็กให้เราด้วยอุ้ย slow อ่ะ คือชอบมากอะค่ะ อุ้ยเนื้อแบบ soft มากอะ นี่นะ ด้วย อุ้ยชอบมากๆเลยนะคะขอแพ็กเกจใส่ถุงแป๊บนึงนะค่ะก็ใส่ถุงเสร็จเลยนะใส่ถุงแบบเมื่อกี้ใส่ถุงอย่างทนุถนอมมากแต่เขายังมีสกอตเทปติดอ่ะค่อยๆดึงแล้วกันนะคะ อุ้ยนุ่มมาก โห slow กว่าที่คิดนะคะตอนแรกคิดว่ามันจะไม่ค่อย slow นะ ดู slow มากอ่ะอันก็ใหญ่นะคะเกือบจัมโบ้เลย ถูกด้วยถูกมากๆเลย130 บาทนะคะคือ ก็ถูกอ่ะแต่ว่ามันถูกนะขอแยกไปใส่ถุงก่อนนะคะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นปังยาว มาแกะกันค่ะ แต่ว่ามันจะยาวนะจริงๆสั้นมากเลยอะแต่ไม่เป็นไรค่ะ คุณนะเหมือนมันจะยาวอะ ใส่ที่เขาถ่ายใกล้มั้งเนาะมันถึงยาว มันยืดได้ด้วยค่ะปังยาว มีอะไรอยู่ด้วย อะไรก็ไม่รู้ช่างมาเถอะ สโลเหมือนกัน <laughs> นิ้วลั่นเลยอะ นี่นะ คือสโลมากขอไปแยกไปใส่ถุงก่อนนะคะ ค่ะต่อไปก็จะเป็นนี่นะเป็นของแถมนะคะเป็น เค้กเป็นเค้กขนมชั้นนะคะแกะตรงไหนอะ เย้ยตรงนี้นี่เองจะละ ขอดูเนื้อมาหน่อยกันค่ะ เนื้อนี่นุ่มมากๆเนื้อนุ่มจริงๆนะจริงๆนะนุ่ม ถึงมันไม่สโลแต่เนื้อมันนุ่มมากอะค่ะ นี่นะมี ตัวนี้แถมให้ด้วยแหละน่ารัก นี่นะอันเล็กเท่าฝ่ามือนะคะ ไม่มีตำหนิมีตำหนินิดนึงนะคะก็ไม่เป็นไร รับได้นะคะรับได้ แพ็ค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  ต่อไปอันสุดท้ายนะคะคืออยากได้ตัวนี้มากมากมากที่สุดในเซตนี้เลยนะคะก็คือ mini Royal Soft ค่ะ นี่นะอุ้ย เนื้อนุ่มจัง อุ้ย slow กลิ่นหอมด้วยนะคะ ไม่มีตำหนิอะไรเลย นี่เก่งมากค่ะ เก่งมากเก่งมาก ก็จะเป็นแท็กนะ โอ้ สวยงามมากค่ะคุณพี่คุณน้องนะคะ พวกนี้นะคะก็จะเป็นของที่สั่งมายกเว้นตัวนี้นะคะ ได้แถมฟรีนะ นี่คือสวยจัง <laughs> คือชอบมากๆเลยนะคะ ก็ขอบคุณพี่แยมด้วยนะที่ ส่งมาให้นะคะ คือ เราสั่งของพี่แยม2 ครั้งแล้วนะคะ ครั้งแรกนะเรากลัวแบบไม่ค่อยไว้ใจพี่แยมนะคะ เพราะว่า กลัวโดนโกงนะคุณพ่อบอกว่าสั่งของทีละน้อยก่อนนะอย่างนี้นะคะ แล้วก็สั่งทีละน้อยนะคะ เพราะว่ากลัวโดนโกงนะ ก็ หมดไป200 กว่าบาทค่ะ ก็ได้มาจริง ๆนะคะ สั่งล็อตนี้เลยสั่งของเยอะหน่อยนะ สโลมากค่ะ คลิปนี้ก็ต้องขอจบไปก่อนนะคะ แล้วอย่าลืมอุดหนุนร้านพี่แยมร้านราคาถูกๆนะคะ ใครนะคะอยากได้ ID ไลน์พี่แยมนะคะ ไปดูใน channel พิมพ์ว่าแยมโรล ช๊อปเป็นภาษาอังกฤษนะคะ คลิปนี้ไปลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ไปเล่นสกุชชี่กันนะ